สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับผมเอ่อเป็นเครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนาเดินตามนะครับ เป็นสี่แถวจานคู่เอ่อแบบลูกปืนนะครับ แบบลูกปืนนะครับผมสี่แถวจานคู่ลูกปืนนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนี่ครับ เพิ่งเข้ามา เอ่อใหม่เมื่อเช้าเองนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะหน้ากว้างขนาดหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนะครับผม ระหว่างห่างของขานี่ครับ ของขาเนี่ยครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเซนนะครับสามสิบเซน ครับสามสิบเซน ขานี้ก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ เลื่อนปรับเป็นยี่สิบเซนก็ได้ยี่สิบห้าเซนก็ได้นะครับ ตามใจเราเลยนะครับผม ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นจานแบบลูกปืนด้วยนะครับนี่ จานแหวกแบบลูกปืน นี่นะครับ จานแหวกขนาดประมาณ ประมาณสิบนิ้วกว่าๆนะครับสิบถึงสิบเอ็ดนิ้วนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ ใช้งานดีนะครับ ถ้าเป็นจานแหวกนะครับ จานแหวกลูกปืน แต่ก่อนทางร้านเราจะทำเป็นเป็นแบบบูทนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปรับปรุงมาเป็นแบบลูกปืนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้ครับ ด้านข้าง มาดูถังข้าวกันนะครับ ถังข้าวนี้เป็นถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ถังประมาณสิบกิโลขึ้นไปนะครับ ตัวนี้สิบกิโลขึ้นไป จานนี้ก็เจาะมาให้เอ่อสี่รูนะครับ สี่รู เวลาข้าวลงนี่ข้าวจะลงประมาณหกถึงเก้าเมตรนะครับ แล้วก็จะห่างจะห่างจะลงไปหลุมห่างประมาณ เอ่อยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนนะครับ ประมาณนี้นะครับยี่สิบเซนถึงยี่สิบห้านะครับ นี่ครับ ทางร้านก็จะมีจานแถมแบบ แถมให้หนึ่งคู่นะครับ เป็นจานแบบโรยนะครับ ข้าวก็จะลงเรียงโรยเรียวเอ่อโรยลงไปนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นขากบนะครับนี่ขากบ กบดินให้ไปกบข้าวอีกรอบนะครับนี่ นี่ครับ ขากบ สามารถหยอดถั่วเหลืองถั่วเขียวนะครับได้นะครับ แล้วก็หยอดข้าวโพดได้ด้วย หยอดข้าวโพดนี้ก็จะ เปลี่ยนเป็นจานแบบข้าวโพดนะครับ รูก็จะใหญ่รูจานจะใหญ่กว่าเดิมนะครับผม ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกเลือกเอาได้นะครับ จะแถมเอาเอ่อจานที่แถมไปจะเลือกเอาแบบ หยอด แถมแบบหยอดข้าวโพดหรือว่าจะแถมแบบจานแบบหยอดข้าวแบบโรยนะครับ เลือกเอานะครับผม นี่นะครับ เข้ามาทั้งหมดสิบเครื่องนะครับรุ่นนี้สิบเครื่อง เดี๋ยวพาไปดูนะครับสิบเครื่อง นี่ครับเข้ามาใหม่ นี่ครับเป็นสี่แถวจานคู่ลูกปืนหมดเลยนะครับ นี่ครับเรียงกันไปหมดเลยครับ ทั้งหมดสิบเครื่องนะครับ ขายทั้งปีนะครับผม สิบเครื่องครับเข้ามาใหม่ สินค้าเรานี่ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางครับผม ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรนะครับ สามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะครับผม ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ครับ อ๋อลืมบอกครับตรงนี้ก็เป็นเบรกนะครับนี่เบรก เวลาเราไม่ใช้แล้วก็เบรกนะครับขึ้นไปปุ๊บ หมุนด้านในจานด้านในก็จะไม่หมุนนะครับถ้าลงเบรกเหมือนเดิม จานด้านในก็จะหมุนนะครับ นี่ครับ สวยนะครับรุ่นใหม่นี่ครับ ตัวนี้เป็นสี่แถวนะครับของเดินตาม หกแถวเดินตามก็มีเหมือนกันนะครับ แบบจานคู่เหมือนกันลูกปืนเหมือนกันก็มีของนั่งขับรถไถนั่งขับก็มีนะครับใส่นั่งขับจะมีหกแถวแปดแถวนะครับผม มีทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับสามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ ห้าหกหกห้า ศูนย์เก้าสี่ สี่หกเก้า เก้าสองสองสี่ครับผม ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปดีๆเข้ามา ก็เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ